สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเมาส์มอยกันในสวนเนี่ย มานั่งรื้อของที่สะสมเอาไว้บัตรเติมเงินอุ้ยตายแล้วย้อนแก่สักหน่อยนะคะ ใครเกิดทันกันบ้าง นี่ยุคมิลเลนเนียม นี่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  เห็นไหม บัตรมือบัตรเติมเงินก็คือ สมัยก่อนน่ะ มือถือเขาก็ใช้เป็นบัตรอย่างเงี้ยอุ้ยฉันเก็บไว้ซะจนแบบเต็มไปหมดคุณ สมัยก่อนมันไม่ใช่ว่าจะ จะจะง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องเติมห้าร้อยแปดร้อยอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้นำเสนอนี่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  อันนี้ค่ะ รุ่นแรกเลยเนี่ย วันทูคอลเนี่ย แปดร้อยบาทคุณขา อืม เนี่ยแปดร้อยบาท ดูซิ อู้เติมกันไม่ได้ไง สมัยก่อนเนี่ยมือถือเนี่ย คือเขาจะมีค่าบริการห้าร้อยแล้วก็นาทีโทรนาทีละสามบาทอะไรประมาณนี้ฉันจำไม่ได้แล้วนะ โอ้มันนานมากแล้วเนี่ย อันนี้คือยุคปีสองพันน่ะคุณคิดดู อันนี้มีทุกระบบค่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะฉันน่ะเมื่อก่อนนี่ฉันขายของชำไง แล้วฉันก็รับเติมเงินด้วยคุณ โอ้ แล้วฉันก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้นี่ดูสิ เนี่ยบัตรยังเป็นเป็นพลาสติก แล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นเนี่ย ดูดูมือถือรุ่นสมัยก่อนดูสิคะ ดูดิราคาหน้าบัตรสามร้อย สามร้อยนี่นี่หนึ่งเดือนนะคะ โอ้ เนี่ยดูมือถือรุ่นนี้เอาสิ เอาสิ นี่ อืม จะเอายังไงเนี่ย สมัยก่อนใครมีจอบลูค่ะ จอบลูอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยผีเสื้อรุ่นนี้โนเกียรุ่นนี้โอ้ชนะเลิศ เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยก็ว่ากันไป นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ กาลเวลามันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ ยุคใหม่แล้วเนาะ แหม อ่ะการดูดิอันเนี้ยดีพร้อม อืม ใครเกิดทัน <laughs> แต่ก่อนนี่อะไรนะ เดี๋ยวกันนะ อุ้ยตายรูปไม่ชัด ดีพร้อมมั่งอะไรดีดีพร้อมดีเพิ่มอะไรเนี่ย อืม ดีพร้อม เดี๋ยวกันนะคะ ดีพร้อมนี่นะสองร้อยบาท เนี่ย แฟนฉัน นี่ เป็นไงล่ะ แฮปปี้ แฟนฉันสองร้อยบาท ดูสิ เลิศไหมคะ เนี่ย โดเรมอน โดเรมอน อะไรก็ลุงกุ้งกิ้งคือมันจะเป็นบัตรพลาสติกค่ะ แล้วหลังๆเนี่ยทางทางมือถือเขาก็เปลี่ยนเป็นบัตรกระดาษกัน พอเนี่ยนี่อันนี้รุ่นหลังก็จะมีราคาถูกลงมาหน่อยเติมง่ายห้าสิบบาท นู่นนี่นั่นมีรูปนี่ ส่วนใหญ่วันทูคอเนี่ยฉันมีเยอะมากเลยสามร้อยคุณ ก็จะเป็นปกพวก เป็นรูปหนังเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอู้มันเยอะค่ะ เป็นตั้งๆเนี่ย อืม สวาดสแวดเนี่ย เอาเอาเข้าไป เออ นี่ Charlie Angel เนี่ยเห็นไหม เออ เอาสิอู้เยอะไปหมด Stuck on You Caribbean อะไรเนี่ย Pirate อะไร Caribbean อู้ยุคนั้นแบบว่าไฮโซมากเติมเงินทีสามร้อยเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาทก็เติมได้ แล้วก็มีระบบเก่าเดี๋ยวนะคะ Orange อืม ใครทันบ้างคะ Orange เปลี่ยนเป็น True Move นี่ เดี๋ยวกันนะ Lord of the Ring ค่ะ สามร้อย บาทค่ะ คูณหน้าบาทดูซิ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น True Move แรก ๆ ก็เป็น Orange เห็นไหม ก็มาเมาส์เมาส์สนุกสนุกอู้เนี่ยตายแล้วมันนึกถึงอดีต ยี่สิบ ปีได้แล้วมั้ง ตาย ยุคนี้เขาไปถึงไหนแล้วอีป้านี่ก็ยังมาย้อนอดีตก็มาลงคลิปขำๆนะคะ มันเยอะค่ะคุณเนี่ยโอ้มีเป็นร้อยๆใบอู้เนี่ย ยังมีทุกระบบ ส่วนใหญ่ราคาหน้าบัตรมันก็จะมี แปดร้อย ห้าร้อย สามร้อย สมัยก่อนที่เติมอะนะ มันจะไม่มีแบบถูกๆเหมือนเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวนี้เติม ยี่สิบ บาทตามร้านก็ได้แล้ว ได้สะแปดร้อยนี่ได้ได้วันหนึ่งเดือนมั้งสงสัยฉันจำไม่ได้แล้วฉันมันนานแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็คิดดูอันนี้อันนี้นี่เป็นพินโฟนหนึ่งศูนย์แปดนะใครเกิดทันมั่งอ้าว อุ้ยใส่รหัสโทรกันอะไรก็ไม่รู้ดูสิ เนี่ย อืม ก็ว่ากันไปนี่วันแห่งความรักเนี่ย อันนี้ปีสี่เจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมั้งเนี่ย ดูสิ สองพันสี่ ตาย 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 เก็บกันเข้าไป ก็อย่างว่านะ เป็นความสุขทางใจนะคะ มันเป็นของสะสม คือนี่ แล้วแต่ละลูก คือบัตรเติมเงินมันก็เปิดเป็นคอลเลกชันคุณก็จะออกมาแบบไม่เหมือนกันเห็นไหม เป็นรูปนั้นรูปนี้เนี่ยของวันทูคอนี่เป็นพลาสติก เนี่ยเป็นใบเล็กๆก็มีน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะ นะ ดิฉันก็ทำคลิปบ้านๆสนุกๆของสะสมของดิฉัน และนี่ก็สามร้อยบาทวันทูคอเป็นมดเป็น คือแต่ละยุคคือเขาก็เหมือนว่า ยังไงมันก็ คือแต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะสื่อจะสื่อว่าเออช่วงนั้นเขาประชาสัมพันธ์อะไร อันนี้ดูคุณปรามีเห็นไหม Freedom เห็นไหมคะ เลิศเลิศเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะค่ะ แต่อันนี้อันนี้ใหม่ล่าสุด อันนี้อันนี้ใบละพันนี่ฉันไปขอจากร้านมือถือเข้ามานะคะ True Move True Wallet True Money อะไรเนี่ย ใบละหนึ่งพันบาทนี่ อันนี้เป็นกระดาษแล้ว อืม อันนี้ True Move ก็เป็นห้า ห้าสิบบาท เป็น เป็นกระดาษ นะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมาย คือแล้วก็สมัยก่อน ดีแทค เขาก็จะเป็น ดีพร้อม ใช่ไหมคะ เนี่ย ดีพร้อม ก็จะมี สองร้อยบาท อืม สามร้อยบาท นี่ อืม ใครเกิดทันกันบ้างเนี่ยอ่า รุ่นรุ่นเด็กคงจะไม่ทันแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เข้าเซเว่นเติมออนไลน์ top up กันแป๊บเดียว หรือไม่ก็ใช้รายเดือนกัน แต่รายเดือนเนี่ย อันนี้ จะนำเสนอเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ย อืม วันทูคอลเติมทีตายกันไปข้างหนึ่งห้าร้อยแป๊บเดียวหมด อืม แล้วเขาก็จะทำรูปทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะออกมาเนี่ย วันทูคอลนะคะ เนี่ยค่ะห้าร้อยบาท เนี่ย อย่างนี้รูปปามี่อยู่นี่ นี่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 ปามี่เนี่ย เออ มันเยอะนะมากมายเลยเนี่ย ฉันก็เก็บสะสมไว้ ก็ไว้ให้ลูกให้หลานดู จะขายก็คง ไม่มีใครซื้อแล้วมั้ง <laughs> ก็ไม่รู้จะขายราคายังไง เสียดายของก็ฝากคลิปขำๆในแค่นี้ อันเนี้ยค่ะเป็นมือถือ รุ่นรุ่นแรกที่ฉันใช้คือ วันทูคอล ตอนนั้นเขายังด่าเลย ไปซื้อทำไมแบบเติมเงิน แบบ มันยังไง มันกำลังมาใหม่เนาะ เติมทิ้งแปดร้อยแล้วแบบ มันจะดีเหรอ มันจะเหมือนใช้แบบรายเดือนเหรออุ้ยก็กูไม่มีเงินน่ะ รายเดือนต้องเสียค่าบริการห้าร้อยบวกแวตไม่พอนะทีละสามบาทอีกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ฝากคลิปขำๆไว้ด้วยนะคะกระเทยเมาท์ถ้าอยากทราบรายละเอียดอะไรก็ลอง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 ทักแชทกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ แอดไลน์มานะคะ parada หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ